สอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด
ลูกศิษย์ที่มากับครูอาจารย์มารับ
วัน
เครื่องไทยธรรมกับ
งานฉลองอายุวัฒนมงคล
ครูอาจารย์เด้อ
สี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบ พรรษาของพ่อครู อ้วน วัดโนนเสาขวัญหรือเจ้าคณะตำบลเจ้าอธิการหรือพระครูใบดีกา
เออโลโล
หรือพระผู้ใหญ่
อาหารสองสายเด้อไม่ออกจัดนำ สองสาย
หรือฉายา
อาหารสองเส้น อ่า
พระครูชาปนกิจสงเคราะห์
โซเฟอร์เด้อโซเฟอร์ของของครูบาอาจารย์ ของน้ำโยมเรื่องของหลวงปู่
ชาปนกิจวิจารณ์
เตชยมังคลัง ชายันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิจโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อาปาราชิตาลังเก สีเสปทาวิโภคะเล อาทิเสเกสาพพุทธานังอาคาปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุภาตังสุติตัง สุขันโนสุโมโตจาสุยิทังพระมจาริโก ปาทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปาทักขินังมโนกัมมังปานิทิเตปทักขินาปาทักขินานิกัตตวานะละพันตเต ปาทักขิเน
วัตตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ตุสัพพเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภวตุสัมปมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิภ วันตุเต
โอ้คักเลย เต็มสูตรเลยปูก็ได้
เอายกสำหรับอาหารมาชุดหนึ่งครับ ไว้
ปูก็เต็มสูตรเลย
อ่า เดี๋ยวจะนำกล่าวคำถวายภัตตาหารพร้อมด้วย เครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมเอามาหนึ่งชุดนะครับเออเอามาชุดหนึ่ง เอาอันไหนมากก็ได้ ถวาย ภัตตาหารถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ พระสงฆ์อนุโมทนา แล้วก็ตามด้วยประพรมน้ำมนต์นะครับ ประพรมน้ำมนต์เสร็จแล้วก็จัง ทยอยลำเลียงภัตตาหาร เข้ามานะครับ เอาพร้อมแล้วตั้งนะโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลละนานเทอญ
สาธุ
อนุโมทามิ ครับและในลำดับต่อไป จะถวายเครื่องไทยธรรมนะครับโดยลำดับแรกนะครับท่านชัยมงคลชัยรบ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สว่างแดนดินเขตห้านะครับ ครับท่านที่สองคุณพ่อใบไพแก้วนะครับได้ยินรายชื่อนะครับก็ให้ลุกมาสิบลำดับแรกจะถวายด้านหน้าอาสน์สงฆ์พระนะครับท่าน ที่สองคุณพ่อหนูแดงเสนารักษ์ รูปท่านที่สามคุณพ่อสุผล คุณแม่สุภัตดาขันเพชร ท่านที่สี่ คุณณัฐพลสกุลเมือง ท่านที่ห้าคุณสมพงษ์นรสาร เชิญเลยนะครับ ท่านที่หกคุณธีรพงษ์มังกร ท่านที่เจ็ดคุณพ่อหัดรักษาแสง ท่านที่แปด คุณซองแทคิม คุณสรารัตน์ ชัยหาทัพเด็กหญิง โชมีคิม ท่านต่อไปดาบตำรวจวิการชัยรบ ครบหรือยังครับด้านหน้า ท่านดาบวิการมาไหมครับถ้าไม่ก็ให้ หลังจากนั้นก็ถวายกับพระอาจารย์อ้วนเลยนะครับ ท่านต่อไปนะครับให้ถ้ามีรายชื่อรีบลุกมาเลยนะครับ คุณแม่กาไวธรรมวงศ์ คุณแม่ชื่นจิตคันลาสิทธิ์ คุณแม่สุวรรณโคตรสาลี คุณแม่เพลินจิตบุญคำมา คุณแม่เทวา นิรราช คุณแม่ละไมชัยรบ คุณแม่คำปุ่น ไตยันโท คุณแม่รุน โนดิ คุณแม่น้องอายบ้านตาลโกน ถวายกับ พระอาจารย์อ้วนเลยนะครับ ที่มีรายชื่อ น้องอายสหรัฐอเมริกาคุณแม่สมภารชัยรบ
น้องอายน้องอาย
นางสาวปาริชาติสกุลเมือง
น้องอายเด้อน้องอาย
คุณปฏิยา สกุลเมือง เอานี่ครับ เข้ามาถวายพระอาจารย์ได้ คุณมณีวรรณคำศรีทอง คุณณัฐสุดาพิมพการ คุณสังวานชัยรบ คุณสุวรรณีนาบุญ คุณทิสิทธิ์ศรีพลมา คุณกันทิราขันดวง คุณสรารัตน์ ชัยหาทัพ และคุณดง ยอกเทียง เกาหลีใต้ คุณแม่นิดพรมมาหลา คุณวิไลลักษณ์อุปโคต คุณทัศนีแก้วคุณ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด น้องจูนบ้านทุ่งปากัด คุณปัทมาพรวังชา คุณพิมพกา วาสิงหน คุณบุษบา วาสิงหน คุณจารุวรรณสาสอน คุณนันทพร นพวงศ์ คุณแม่สวรักษ์นพวงศ์ คุณกันนิกาพลชา คุณแม่ชีสมรร่วมสุข โยมแม่ของพระอาจารย์อ้วนนะคุณจุฑามาศ คุณณัฐพงศ์สกุลเมือง นะคุณพ่อเทิดศักดิ์อัฏฐสารนะครับ ท่านที่มีรายชื่อรายนามดังต่อไปนี้นะก็ขอเรียนเชิญ
เปียกว่าละผม
มาถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ หลังจากนี้พระสงฆ์ท่านจะได้อนุโมทนา แล้วก็ประพรมน้ำมนต์ตามลำดับ สุดท้ายก็ลำเลียงภัตตาหารเข้ามา
ปูก็สวดเต็มสูตรคักไว้พุ่น
เสร็จหรือยังครับด้านหลัง
เอาเลยเอาเลย อืมพูดให้ฟังเลย
ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกท่านทุก คนนะครับที่ ได้ร่วมบุญอายุวัฒนมงคล สี่สิบเอ็ด ปีพระใบดีกาวีรศักดิ์กิติสัมปันโนหรือพระอาจารย์อ้วนนะครับในครั้งนี้ด้วย
ขอกราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะเทพันเตสังโฆชานันโตยังปัตตมะภาโกเทรันตาปาปุนันติภวะเตสาภะมะกังปาปุนันตุภิกขุจะสาเมรจะสังฆาจะยะธาสุตังปริภูชันตุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สากลังเอตันนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังอิปัมเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถาสัพพิ
สัพพิ ติ
ติโย
โย วิวั
วิวั
ชชันตุสั
ชชันตุสัพ
พพะโร
พะโร โค
โค วินัส
วินัสส
ส ตุมา
ตุมาเต
เต ภ
ภ
วัตวันต
วัตวันต
รายโย
รายโย
สุขี
สุขี
ที
ที
ขา
ขายุโก
ยุโก
ภ
ภ
วะอภิวา
วะ ภิวา ท
ทนาสี
นาสิ ลิ
ลิ
ส
ส
นิ
นิ
จั
จังวุฒาป
งวุ ธา ปัจจา
จา ย
ยโน
โน
จัต
จัต
ตา
ตารโอ ธรรม
มา วั
วัฏันติอายุวัน
ทา ติ วันโน
โน
สุขั
สุขั ง
ง
ภา
ภารัง
ลังสัพพพุทธานุภา
นุภาเว
เว
นะสัพพ
นะสัพพ
ธัมมา
ธัมมา
นุภาเว
นุภา เว
นะสัพพ
นะสัพพสังฆา
สัง ฆา นุภาเว
นุภาเว
นะพุทธ
นะพุท ธรัต
รัต นัง
นังธัม
ธัมมรัต
ม รัต
นัง
นังสัง
สังฆ
ฆ
รัต
รัต
นัง
นังติ
นะ
นังรัต
ต
นา
นา
นังอา
อนุภา
นุภา
เว
เวนะจตุรา
นะจตุราสี
สี ติส
ติสหั
หัสสธัมม
สธรรม
ขันธานุภาเวนะ
นุภา นะปิตกะตยา
านุภาเวนะ
นุ นะจิน
สาว
สา ว
กานุภาเว
กา
นะสัพเพเต
นะสัพ
โลกาสัพเพเต
สัพ
พยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเต อุปัตถวาสัพเพเต ทุนนิมิตาสัพเพเต อวมะคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโก สิริวัฏโกยัสวัฏโกภลวัฏโกสุขวัฏโก โห ตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวราโส กาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเต สสะสยสิ ทิตานังลาภังโส ติภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภ คังวุฒิจยสวะสัตวะสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโส ทิภ วันตุเต
สัจยันโต
โพธิยาโมเล สักยานังนันทิวัตโน เอ วังตวังวิจโยโหหิตยาสุตยมะคะเรอภราชิตปัลลังเก สีเสปทวิโภคะเรอภิเส เกสัพพพุทธ
นังอัคคาปะโตปะโม ทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโน สุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกรรมังปะนิทิเต ปะทากินาปะทากินานิกัตตวะนรพันตาเท ปะทากิเน
อ่า